สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 2 มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ งูใหญ่เล็งชาโรบาเซนเตอร์สิงห์เสริมทัพนะ โดย Evening Standard รายงานข่าวนะว่าอินเตอร์มิลานเล็งดึงเทฟโว ชาโรบากองหลัง chelsea มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงูใหญ่แฮปปี้กับการคว้าตัวโรเมลูลูกากูกลับมาอยู่กับทีมกันอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัว โดยกองหน้าทีมชาติเบลเยียมทำไปทั้งสิ้น 14 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากทั้งหมด 35 เกมในทุกรายการ ช่วยทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ล่าสุดทางสื่อดังแดนผู้ดีรายงานข่าวได้ว่าอินเตอร์มิลานสนใจกองหลังในวัย 23 ปีรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังมีการรายงานว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกปล่อยออกจากทีมทั้งหมด 15 คนที่สื่อคาดการณ์กันไว้ โดยชาโรบาอยู่กับทาง chelsea มาตั้งแต่ปี 2007 สมัยเป็นเยาวชนตอนอายุเพียงแค่ 8 ขวบ ซีซั่นนี้ลงเล่นไปให้กับทางทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 34 นัด โดยรวมลงสนามให้กับทางทีมไปแล้วถึง 63 เกม ทำไป 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เบนหนุนปืนซื้อลูกากูเชื่อยิงเยอะกว่าทางเซซุสนะ โดยทางดาเรนเบนนะฮะอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษมองกาบรีเอลเซซุสเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีนะครับผมสำหรับทางอาร์เซนอลแต่เชื่อได้เลยว่าโรเมลูลูกากูจะทำประตูได้มากกว่าหากอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน โดยเซซุสนั้นเปิดตัวกับทางปืนใหญ่อย่างยอดเยี่ยมหลังย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงาน โดยรวมแล้วทำไปทั้งสิ้น 11 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 33 เกมในทุกรายการ ทางเบนระบุเลยนะว่าเซซุสเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม แต่มองว่าลูกากูจะยิงได้มากกว่านี้หากสวมเสื้ออาร์เซนอลเมื่อถูกถามว่าเป็นตัวของเขาเองจะดึงลูกากูมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหรือไม่ ทางด้านของเบนได้กล่าวว่าใช่แล้วไม่ต้องสงสัยเลย ผมจะไม่จำจัดใครออกไป แต่ผมจะดึงเขาเข้ามาแทน เขาจะทำประตูให้กับทีมมากกว่ากาบรีเอลเซซุส สิ่งที่ทางเซซุสทำให้กับทางอาร์เซนอลนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก แต่มีหลายครั้งที่เขาทำให้ผมหงุดหงิดใจ เพราะเขาไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษมากพอ มีหลายครั้งที่บอลพุ่งเข้ามาในเขตโทษและก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ที่เส้นเขตโทษ แต่กับลูกากูเนี่ยคุณก็รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้น ผมจะให้ลูกากูอยู่ตรงกลางแทนที่กาบรีเอลเซซุสนะ เคนอวยพรพอชหลังรับงานคุมสิงห์บลู โดยงานนี้นะผมแฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์อวยพรเจ้านายเก่าอย่างทางมาริซิโอโปเชติโนหลังจากที่เขารับตำแหน่งนายใหญ่ของทาง chelsea โดยสิงห์บลูนั้นประกาศตั้งกุนซือชาวอาร์เจนตินาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยเซ็นสัญญา 2 ปีพร้อมกับออปชั่นอีก 1 ปีโดยจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการช่วงเดือนหน้าโดยกัปตันทีมอาชีพชาติอังกฤษยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเป็นยอดดาวยิงของโลกภายใต้การคุมทีมของโปเชติโนซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ขออวยพรให้เจ้านายเก่าประสบความสำเร็จในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ โดยทางบริซิโอเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งสำหรับผม คนที่ยอดเยี่ยม โค้ชที่ยอดเยี่ยม เคนกล่าวผ่านรอยเจอร์ ในงานที่นิวยอร์กเขาเนี่ยช่วยผมอย่างมากในการมาถึงจุดที่ผมอยู่ในตอนนี้ ดังนั้นผมรู้สึกขอบคุณเขาจริงๆนะ ทุกคนก็มีเส้นทางอาชีพนะฮะเป็นของตนเอง ทุกคนมีอนาคตเป็นของตนเอง ทั้งหมดที่ผมพูดได้ก็คือ ขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ผมหวังว่าเขาจะทำให้ดีแค่หวังว่าจะไม่ดีกับเราแค่นั้นเท่าไปนะ ลอเรนซ์ เจมส์ต่อสัญญากับทาง chelsea ในครั้งนี้ โดยเชลซีวีแมนมีความยินดีที่จะประกาศนะว่าลอเรนซ์ เจมส์ได้เซ็นสัญญากับทางทีมฉบับใหม่ โดยจะทำให้เธออยู่ในการค้าแข้งสโมสรไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2027 โดยแข้งวัย11 ปีรายนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเชลซีอะคาเดมี่ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี โดยพรสวรรค์สุดแสนพิเศษทำให้เธอแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ ซึ่งลอเรนนั้นมีทั้งความเร็วเทคนิคและก็ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งส่งให้เธอกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่โดดเด่นที่สุดของโลก หลังต่อสัญญาฉบับใหม่ดาวเตะวัย11 ปีรายนี้ก็กล่าวนะว่ามันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งกับการได้อยู่ค้าแข้งกับสโมสรที่ฉันรัก และมีความรู้สึกอุ่นใจเหมือนกับการได้อยู่ที่บ้าน ฉันตั้งตารอคอยการแข่งขันในอนาคต ฉันอยากจะไปให้ถึงศักยภาพขีดสุดของตนเอง ฉันต้องการเป็นตัวของตนเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในครั้งนี้ ทั้งในบทบาทนักเตะและก็มนุษย์คนหนึ่ง ฉันอยากจะช่วยมอบแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นถัดไป chelsea เปรียบเสมือนบ้าน และเป็นสถานที่ที่ฉันต้องการมาอยู่เสมอ chelsea พร้อมจะปล่อยกองหลังส่วนเกินพ้นทีมเซฟค่าเหนื่อยนะ โดยงานนี้ chelsea สโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะปล่อยตัวคาริดู คูลิบาลีปราการหลังมากประสบการณ์ชาวเซเนกัลออกจากทางทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ช่วงซัมเมอร์นี้ แม้นักเตะนั้นจะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเพียงแค่ปีเดียวก็ตามที โดยทาง Evening Standard สื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวนะว่าผู้บริหาร chelsea มองว่าคาริดู คูลิบาลีซึ่งย้ายมาจากทางนาโปลีในการโชว์เซเรียอาอิตาลีด้วยค่าตัว 33 ล้านปอนด์เมื่อช่วงปิดซีซั่นที่ผ่านมานั้นทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก และโชว์ฟอร์มไม่ได้ตามมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ ขณะเดียวกันนะฮะกองหลังในวัย 31 ปีรายนี้ก็รับค่าเหนื่อยจากจำนวนมหาศาล 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเจ้าตัวเองก็ต้องการจะค้าแข้งกับทาง chelsea ต่อไป เนื่องจากทางรู้ดีนะว่าไม่น่าจะได้รับเงินเดือนกับสโมสรอื่นที่เทียบเท่ากับทางสิงครามอีกแล้ว อย่างไรก็ตามในปีหน้ามาริซิโอ โปเชตติโนนายใหญ่คนใหม่ chelsea มีแนวรับให้เลือกใช้งานถึง 4 ราย ประกอบไปด้วยจิโก้ซิลวา เวสลีย์ โฟฟาน่า เบอร์นัว บาเดียซิล และก็ลีวายโควิล ซึ่งไม่มีความจำเป็นหรือจะต้องรั้งคาริดู คูลิบาลีที่มีอยู่ในแผนการนำทีมเอาไว้เลยสำหรับทางคูลิบาลียังมีสัญญากับ chelsea ถึงปี 2026 และถูกตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ประมาณราว 25 ล้านปอนด์เลยนะ chelsea ปัดข้อเสนอ 30 ล้านจากทางไบรตันยื่นซื้อกองหลังอนาคตไกลของทีมแล้ว โดยงานนี้ทาง chelsea ปฏิเสธข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์จากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับทางลีวายโควิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกองหลังในวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงยืมตัวกับทางไบรตันในฤดูกาลนี้ และก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ Liverpool กันด้วย ซึ่งไบรตันนั้นเคลื่อนไหวครั้งแรกด้วยการยื่น 30 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามทางสกายสปอร์ตรายงานข่าวนะว่า chelsea นั้นตอบปฏิเสธแบบทันควัน โดยการรายงานอ้างนะว่า chelsea ไม่มีแผนที่จะขายโควิลในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งบ่งชี้ได้ว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการนำทีมของมาริซิโอ โปเชตติโน โดยโควิลจะต้องแย่งตำแหน่งกับทางเจโกซิลวา เบอร์นัวบาเดซิล เทฟโฟชาโรวา คาริดูคูริบารี แล้วก็เวชลีโฟฟาน่าในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้นะ ย้ายอย่างแน่นอนซิวาส่งอีโมจิเศร้าข่าวเมาส์ใกล้ย้ายซบแมนยูในครั้งนี้ โดยแบบนี้โอกาสในการย้ายสูงเมื่อทางเทโกซิวากองหลังจอมเก๋าของ chelsea กดอีโมจิเศร้าในโพสต์ข่าวที่เมสันเมาส์บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทาง Manchester United ในครั้งนี้ โดยเมาส์เหลือสัญญากับทาง chelsea เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และก็ยังไม่สามารถจะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรได้เลย โดยตอนนี้ chelsea เปิดกว้างสำหรับการขายดาวเตะไว้4ปีในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่จะปล่อยเขาออกไปแบบฟรีๆในช่วงปีหน้า ซึ่งจุดประกายความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกรวมถึง Liverpool อาร์เซนอลและก็ทางนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามแมนยูเองก็เป็นทีมเต็งที่จะคว้าเมสันเมาท์โดยมีการรายงานอ้างว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของกับทีมของเอริกเทนฮากได้แล้ว โดยแมนยูนั้นยังไม่ได้ตกลงค่าตัวกับทาง chelsea และอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญเนื่องจากทีมปีศาจแดงเตรียมยื่นเบื้องต้นอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์แต่ทาง chelsea นั้นประเมินไว้สูงถึง 85 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะ ลาปอร์ต้าซึ้งอัลบาอำลาช่วยสถานการณ์เงินของบาร์เซโลนานะ โดยทางโจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาเปิดเผยว่าการอำลาทีมของจอร์ดี้อันบาในฤดูกาลนี้ช่วยการเงินสโมสรได้เป็นอย่างมาก ซึ่งอัมบาบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาในการ ยกเลิกสัญญาที่เหลืออีก1ปีเพื่อช่วยลดภาระสโมสรให้เป็นไปตามข้อกำหนดของลาลิก้าซึ่งแบ็กซ้ายในวัย 34 ปีจึงเตรียมปิดฉากช่วงเวลา 11 ปีในการค้าแข่งกับอาซูรุกาน่าด้วยการอำลาถิ่นคัมนูพร้อมกับเซอร์คิโอบุสเกตกองกลางจอมเก่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งลาปอร์ต้าได้กล่าวในงานเลี้ยงส่งอัลบานะว่าการจากไปของอาจอนดี้อัลบาช่วยในเรื่องของการเงินของสโมสรเป็นอย่างมาก เขายอมยกเลิกส่วนสำคัญในสัญญาของเขาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้เต็มที่และสมควรจะได้รับในครั้งนี้สำหรับทางจอร์ดี้ย้ายจากทางบาเลนเซียมาเล่นร่วมกับทางทีมบาร์เซโลนาในปี 2012 ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 459 นัดทำได้ 27 ประตู ช่วยทีมได้แชมป์ 17 รายการในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับต่อไป